สวัสดีครับนี่ผมบอยปืนจีนครับผมมารีวิวเจ้า เป้ายิงจากฝาปลากระป๋องนะครับเคยมีคนถามหลายครั้งว่าไอ้เป้าที่ผมใช้ยิงตอนทดสอบปืนน่ะไปเอามาจากไหนนะครับก็คือผมใช้ฝากระป๋องทำขึ้นมาคราวนี้ก็เลยเขาบางคนก็สงสัยว่าทำยังไงอะไรเงี้ยครับต้องบอกก่อนข้อดีของเป้ายิงที่เกิดมาจากเพจฝาปลากระป๋องเนี่ยมันเกิดจากว่าเวลาพอเรายิงโดนตอนแรกเราใช้กระป๋องก่อนนะฮะพอยิงโดนกระป๋องเนี่ยเสียงมันค่อนข้างดังบางทีการเล่นบีบีกันคนหลายๆกลุ่มเขาไม่ค่อยเข้าใจพวกเราว่าพวกเราเล่นเพื่ออะไรนะครับ ก็เลยแนะนำว่าเราใช้เพจฝาปลากระป๋องไหมนะครับว่า มันจะช่วยลดเสียงเวลายิงโดนเป้าเสียงคือด้วยความที่เพจมันเป็นเพจบางเนี่ยการกระจายของเสียงมันจะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วมันก็สลายออกไปเสียงมันจะไม่ได้ก้องเหมือนตอนยิงโดนกระป๋องต้องบอกก่อนอาจจะไม่ค่อยสะใจเหมือนยิงโดนกระป๋องเท่าไหร่แต่ว่าดีกับเพื่อนบ้านนะครับโอเคเรามาดูกัน ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับก่อนอื่น สิ่งของตอนนี้หายากมากปลากระป๋องนะครับ แล้วแต่ขนาดว่าคุณชอบอยากได้เพจขนาดไหนนะครับแล้วสิ่งที่คุณต้องเตรียมขึ้นมาคือ พริกนะครับตะไคร้หัวหอมนะครับแล้วก็มะนาวนะครับเรามาดูกันทำยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับเปิดฝาปลากระป๋องขึ้นมาก่อนนะครับ ครับแล้วก็ทำความสะอาดฝากระป๋องก่อน คึก เปรี้ยวนี่แล้ว เรียนแล้วเรียนแล้ว เห็นไหมครับแป๊บเดียวฝาปลากระป๋องเราเกลี้ยงนะครับ มาดูกันหลังจากนั้นทำยังไงนะครับหลังจากนั้นเราก็ ซอยพริก ซอยหอมซอยตะไคร้นะครับแล้วก็เอาปลากระป๋องเนี่ยครับ ใส่ลงไปนะในจานที่มีพริกหอมตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วกระป๋องที่เหลือทำไงครับ ดูนี่ครับคึก ชอบไหม เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป เอาไปเอาไปไปเลี้ยงกันนะ โอเคนะครับหลังจากเทปลากระป๋องลงไปแล้วนะครับเราก็ ฝานมะนาวนะครับแล้วแต่คนว่าชอบเปรี้ยวขนาดไหนอย่างผมกับแฟนขอ2 กีบนะครับแล้วก็บีบออกมานะครับ มะนาวช่วงนี้ราคาเริ่มขึ้นแล้วนะครับ นั่นแหละ3 ลูก10 บาทเนี่ยโดนเข้ามาตอนนี้ แพงได้เรื่องเลยแต่ว่าน้ำโอ้โหสุดยอด โอ้โหได้เสียไหมครับ แผนกทำความสะอาดปลากระป๋องเราเอาไปทำความสะอาดอยู่นะครับหลังจากนั้นคลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกให้เข้ากัน นะครับอย่างว่าครับ ผู้ชายสมัยนี้ต้องหัดทำกับข้าวสักหน่อยจะหวังว่าให้ ผู้หญิงเขาทำกับข้าวให้เรากินคงยากหน่อยนะครับ แน่ น่ากินไหม ได้ข้าวร้อนๆสักหน่อยอร่อยใช่ไหม มากลับมาที่เพจฝาปลากระป๋องกันนะครับ ก็หลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับเราก็ดัดให้มันตรงๆหน่อยนะฮะดัดตรงๆหน่อยแล้วก็ดัดฝาให้มันเป็นรูปนี้ครับเป็นอย่างนี้นะครับ นั่นแหละครับเราก็จะได้เพจฝาปลากระป๋องแล้ว เห็นไหม นั่นแหละ เหมาะกับใช้ทดสอบพวกATCS อะไรพวกนี้หรือบางคนใช้ยิงอยู่กับบ้านสนุกสนุกอะไรเงี้ยก็ ไม่ต้องข้อหนึ่งคือเสียงที่มันกระทบเป้ามันเบามากดีกว่ายิงกระป๋อง ข้อ2คือมันเป็นอะไรที่หาง่ายบางทีเราก็เผลอทิ้งถังขยะกันเราเอามาใช้งานดูครับข้อ3เราช่วยอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับเพราะว่า ถ้าบางคนใช้ยิงจากกระดาษคุณรู้ไหมว่ากระดาษทำจากอะไรกระดาษนี่ทำจากต้นไม้นะครับช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยดังนั้นนะครับ มายิงเป้าจากเพจฝาปลากระป๋องดีกว่านะครับรับผิดชอบโลกสักหน่อยนะครับตอนนี้น้ำก็เริ่มท่วมแล้วนะครับก็ยังไงแล้วก็การรีวิวครั้งนี้สปอนเซอร์ ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์เลย บอยปืนจีนเป็นสปอนเซอร์โอเคนะครับขอบคุณครับ